สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาขอกับบ่าวนองเนาะมื้อนี้บ่าวนองกับสิพา มาตึกแหครับผม นี่นะครับ ใส่แหสิบสองศอกพี่น้องลองเบิ่งว่ามันสิ เบิ่งปลาในหนองน้ำน้ำแน่นะครับเนาะว่าสิมีปลาตัวใหญ่บ่ เพราะว่า ปลาบ่าวนองก็ ปลานิ่นเนาะครับเนาะก็สิอยู่แห รุ่นนี้บ่เนาะแหตาใหญ่เติบอยู่ครับผม แหสิบสองศอกพี่น้องลองเบิ่งเนาะว่าเฮาสิได้ปลาหยังแหน่ โอ้ครับกำลัง อันนี้เนี่ย ก็ลมหนาวเนี่ยพี่น้อง ว่านแหโตลมหนาวเบิ่งครับ อืม เฮาบ่ลงแล้วพี่น้องเฮาเฮาห่าวเอาเนาะ <laughs> ก็ว่านห่าวถึงๆนะครับ สิทดลองเบิ่งว่า เพิ่นสิมีปลาหลายบ่ย่านตั้งแต่ว่านแล้วย่านเขาพวก ในกระชังปลาพุ่นเบิดเนาะครับเนาะ ลองเบิ่งครับแหสิบสองศอกนี่ บ่าวนองสิตึกแตกบ่นี่ แหใหญ่แห้งครับพี่น้อง สิบสองศอกเลย พอได้ปิ้งนี่นะครับลองตึก ไปเผาเบิ่งจักบาทครับผม ดังไฟจีข้างสาเฮานี่เบิ่ง สิปีใหม่เพิ่นครับสิพามาตึกอีกเทื่อนึงเนาะ ปีใหม่เฮาค่อยมาตึกอีกเทื่อนึง ให้มันสิ เซาลมหนาวๆจักหน่อยเนาะ ตัวนี้บ่าวน้องก็สิพามา ลองวานลองเบิ่งว่า สิมีปลาใหญ่ให้บ่าวน้องมาเนาะเพราะว่าแหมตาใหญ่เนาะครับเนาะถ้า ตารุ่นน้อยๆก็นี่ก็สิไข่อยู่ครับ ก็ลองเบิ่งว่า สิถืกบ่ ลองเบิ่งเลยเนาะครับเนาะสิแตกบ่เนาะ สิบสองศอกพี่น้องโอ้ยแตกอยู่ครับ นี่แหละครับลองเบิ่งครับบาด ปลาดุกพี่น้อง เบิ่งตัวปลาดุกบาน้องเต็ละครับ บ่แม่นปลาดุกยักษ์เด้อครับนี่ ปลาดุกอุยครับรุ่นนี้ แต่ว่าเพิ่นปล่อยลงในในหนองสาเนาะเพิ่นก็ใหญ่ไวครับ นี่ครับปลาดุกอุยนี่ครับ แต่ว่าปลาหลายอยู่พี่น้อง ย่านเขาในอันแพร่กับช่างบ่าวน้องเบิดเนาะ เพราะว่าถ้าได้ยินเสียงแหเนี่ยเพิ่นมักสิแตกเข้าไปเพิ่นเบิดแล้วสิตึกให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ตึกให้เบิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวสิเผาปลาสู่กินพี่น้อง ได้ตัวเผาเลยอย่าห้อง หุ่นครับพี่น้อง เบิ่งใส่เพิ่นติล่ะ ปลาดุกหน้าครับสายพันธุ์ปลาดุกหน้าเนาะปลาดุกอุย บ่าวน้อง เอาปล่อยลงไว้วังนี่แหละครับวัง ช่วงดำหน้านะครับนี่โตเพิ่นเนาะโตเลี้ยงดีแฮง เบิ่งติล่ะครับพี่น้องถ้าปล่อยลงหนองเนาะ ช่วงบ่าวน้องปล่อยลงน้ำเนียน ก็สิม่วนม้วนหนึ่งก็ออกจากไอ้ในแพร่นะน้ำเนาะในแพร่กระช่างน้ำนี่นะครับก็สิคิดว่าก็สิรุ่นสูสีรุ่นนี้นะครับถ้าเฮาปล่อยลง เพราะมันก็พากันออกเนาะ นี่นะครับผมก็เดี๋ยวบ่าวน้องก็สิตึกเบิ่งเรื่อยๆครับ ก็ซ้ำเฮาเบิ่งปลาในหนองเฮานำเนาะ ปีนขึ้นอีกแบบนึงสิบ่สิบ่เดียงอยู่ เนาะ นี่แหละครับพี่น้อง บ่าวน้องก็ตึก แปลว่าปีงก่อนเนาะค่อยไปตึกใหม่ครับ มันหนาวแห้งพี่น้อง คือบ้านล่องตึกเบิ่งสิเด้อครับหามันหมานเนาะก็ได้อยู่ครับ เครื่องปลาดุกเครื่องปลาขาว ปลาตะเพียนนี่แหละครับปลาเข็ง เดี๋ยวสิพามา มาย่างเนาะนี่แหละครับอันนี้เฮา บ่าวน้องก็สิพามา ย่างปลากินขางน้องเนาะ ผมก็ตึกแหตัวนั้นมันแหใหญ่แห้งครับพี่น้องมันมันห่างก็เลยเอาแหหน่อยมาเนาะ ก็แล่นเขาพวก หลีเบิดครับพี่น้องอยู่ใต้แพกระช่างบ่าวน้องเบิดเนาะมันมันก็น้ำเลิกน้ำครับเพราะว่านี่น้ำยังท่วมหัวยืนมือครับพี่น้อง ปลาก็หลายเลยครับแต่ว่าให้น้ำบกอีหลีเป็นบ่าวน้องกังสิพามาตึกอีกทีนึงเนาะครับเนาะถ้ามีหมู่มาหลายๆคนสิตึกปลาได้ครับ นี่แหละครับก็ได้ประมาณนี้แหละก็สิปิ้งสู่พี่น้องกินเนาะครับเนาะนี่แหละ เดี๋ยวบ่าวน้องก็สิพามา ปิ้งปลาดุกนี่ครับ มาเบิ่งครับผมกำลังเลี้ยงพี่น้อง ย่างปลากิน หิมสาครับผม ปีใหม่ครับเดี๋ยวบ่าวน้องสิพามาตึกใหม่ ให้มีหมู่มาตึกได้หลายคนก่อนเนาะ อันนี้ก็ว่า คิดว่าคืออยาก กินปิ้งปลาหิมข้างสานี่แหละครับก็เลยมาทดสอบเบิ่ง ว่าปลาเฮาสิมีหลายบ่มันก็มีอยู่พี่น้องเขาแล่นเข้า ในแพใต้แพกระช่างเบิดคู่ปีกับพากันมามาตึกเนาะยามปีใหม่ปีหยังมามาตึก ลัดซอยกันครับกระส่วนเอาไต่แพกระช่างครับเอาแหเฮา สอนเอาไต่แพกระช่างเนาะ ค่อยได้ครับทั้งปลานิ่นปลานี่ปลาคอก็มีตัวใหญ่ได้พี่น้อง เพราะว่าน้ำหัวกระลดลงน้ำมันก็ยังไหล นี่ครับย่างปลาแบบ บ้านๆเฮานี่แหละครับ จีหิมขางสานี่ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง ปีใหม่ปียังจังมาเล่นบ่าวน้องเด้อครับเด้อบ่าวน้องกะสิพาตึกแหตึกหยังนี่แหละครับกินกันเนาะ นี่แหละเนาะครับเนาะกับบ่าวน้องกับ เผาปลาครับผมย่างปลาอยู่เนาะ ตึกแห ใส่ร่มหนาวนี่แหละครับร่มทวนๆนี่ก็เลยคือว่าอยากกิน ปิ้งปลาไปซั่นนะครับก็เลยลองตึกแหเบิ่ง ก็ได้ปลาดุกนี่แหละพี่น้องพอได้มา เผากินอยู่ข้างหนองนี่แหละครับผมนี่นะบรรยากาศหิมหนองเนาะหาปีใหม่เขาจังมาตึกใหม่ครับบ่น้องกับวานบ่หลายบาทแล้วครับพี่น้อง ก็พอได้ปลาดุกอยู่ครับปลาดุกปลาเข็งปลาตะเพียน นี่นะครับปลานิ่น ก็ไว้พอกับบ่าวน้องในคลิปหน้านะครับเนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผมโอ้ยควรพี่น้อง ควรเข้าตาบ่าวน้อง <laughs> ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมบ่าวน้องก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะเป็นกำลังใจครับผม สวัสดีครับ